งานแน่นขนาด
ก็ งานแน่นมากๆเลยค่ะ ก็เร็วๆนี้วันที่ห้าธันเอ่อวันวันที่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกาก็คือพรุ่งนี้นะคะ
หนึ่งพฤศจิกาไม่ใช่หนึ่งกันยา
อ่ะหนึ่งกันยา
กันยา
ทุกคนเข้าใจหนูแหละจริงๆ
เออเอออ่ะ
หนึ่งกันยา หนูก็จะเริ่ม fitting ภาพยนตร์ของพี่พจน์อานนท์โคกะโหลก แล้วก็ได้ถ่ายได้ถ่ายไล่เรียกกันด้วยก็คือหลวงหลวงพี่แจ๊ส
อ๋อ เออ
แล้วก็มีภาพยนตร์ที่ถ่ายค้างเอาไว้ก็คือเลี้ยงรุ่น
อ่า
แล้วก็ภาพยนตร์พญานาคนะคะ พญานาคแล้วก็ภาพยนตร์ หนังผีอีกสองเรื่องจำชื่อไม่ได้ขอโทษที แล้วก็ เร็วๆนี้หนูจะทำซิงเกิลเพลงเป็นของหนูเร็วๆนี้เลยแต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ
พรุ่งพรุ่งนี้จะ fitting แล้วเหรอสำหรับเรื่องโคกะโหลก
ใช่ค่ะเออแต่ว่าน่าจะน่าจะประมาณอีกสองสามวัน
เรารู้ เออเรารู้ยังว่าจริงๆพระเอกเป็นใคร
ไม่รู้ค่ะ
หรอ
ใครหรอหล่อไหม
นั่นสิ
เออได้สิ
หล่อไหมหล่อปะหล่อปะ
เออนั่นสิ
พี่พลยังไม่บอกอะไรเราเลยเหรอ
บอกแต่หนูไม่รู้ชื่อเขาไงว่าเขาคือใคร
<laughs> ไปไปไปทำความรู้จักหน้างาน
น่าจะเป็นอย่างนั้นอะ
เออ
หล่อปะ
รอ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเออจริงๆ
รอเออ แล้วล่าสุดไปถ่าย เอ็ม วี เพลงของลำไยมาเป็นยังไงบ้าง แดนเซอร์ชายแท้พี่ลำไยหล่อไหม
อ๋อ อ๋อพี่แดนเซอร์เป็นพระเอก เอ็ม วี เล่นคู่กับหนูหล่อนะหุ่นดีสูงยาวเข่าดีเขาชื่ออะไรจำไม่ได้
พีพี
อ๋อพี่พีพีน่านิสัยดีน่ารักด้วยค่ะแล้วก็
เออ
ล่าสุดหนูก็เพิ่งไปถ่าย เอ็ม วี อ่าน้ำตาพญาครุฑนะคะของค่ายนาราเรคคอร์ดก็ เล่นคู่กับพี่ออฟชนะพล
เออ
แล้วก็เรื่องพญานาคก็เล่นคู่กับพี่ออฟชนะพลเป็นพระนางกัน
เออสำหรับของที่ไปถ่ายกับพี่ออฟนี่จะได้ดูเมื่อไหร่
ค่ะ อะไรนะคะ
จะได้ดูเมื่อไหร่
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนูอ่ามันต้องน่าจะหลังของพี่พจน์อานนท์
อ๋อ ไม่ถึง เอ็ม วี นะ
อ๋อ เอ็ม วี เอ็ม วี เร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
เร็วๆนี้เลยน่าจะมาไม่เกิน สองสาม อาทิตย์เดือนหนึ่งประมาณนี้
เออ ตอนนี้คือเป็นทั้งนางเอก
ชุดอลังการมาก
เอ็ม วีตอนนี้คือเป็นทั้งนางเอก เอ็ม วี นางเอกภาพยนตร์เลย
ใช่เป็นนางเอกคือตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาโดนโกงก็เป็นแต่นางเอกนะคะณตอนนี้ก็เป็น นางเอกตอนนี้หนูอยากเป็นนางร้ายบ้างอะ ให้บทนางร้ายหนูบ้างอะ
เออ
หนูชอบนะบทกะหรี่ที่บอสณวัฒน์ให้อะ จริงๆปังเลย
ตอนตอนนี้พอพอทุกอย่างมันเข้ามางานเงินเข้ามาจริงๆมันยังมีคนที่เหมือนแบบทักมาขอความช่วยเหลือเราอะไรอย่างนี้อีกไหมเพราะเหมือนแบบเขาอาจจะมองว่าเราช่วยเหลือคนง่าย
ป ป้าที่โทร หลายหลายเลย
อืม
ทั้ง ไอ จี Facebook TikTok
อืม
หนูอยากจะบอกว่าการที่หนูจะช่วยเหลือใครหรือว่าจะทำบุญคือหนูต้องให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์เหมือนคนที่พร้อมมาโกงหนูอะแต่หนูก็ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์เห็นไหมพอเขาโกงไปสุดท้ายวันนี้หนูได้ดีเพราะว่าหนูให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ส่วนกับใครที่ส่ง
อืม อืม
message มา ไอ จี Facebook TikTok มันมีแต่ภาพอะแล้วหนูไม่รู้จัก
อืม
แล้วช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากถ้าใจหนูไม่บริสุทธิ์อะหนูให้ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวหนูก็ไม่ชอบไม่ให้เพราะว่ามันจะบาปต่อหนูด้วย
อืม อืม
ถ้าทำบุญหนูตาหนูต้องเห็นใจหนูต้องสัมผัส
แสดงแสดงว่าณตอนนี้แสดงว่ามันทำให้เราเอ่อโตขึ้นมีสติขึ้นในการที่เลือกที่จะช่วยเหลือใคร
ค่ะ โตขึ้น ใช่โตขึ้นก็ม
อืมี
คอมเมนต์หลายคนมากมาย
เออ
ที่มาทั้งยืมเงินบ้างแหละขอเป็นผัวบ้างแหละแล้วก็เอ่อเอ่อด่าบ้างแหละก็เยอะแยะเลยค่ะ
เออ เออ แล้วเราปฏิเสธยังไง
หนูอ่า
หรืออ่านแล้วแบบ
หนูอ่านหนูก็ส่งสติกเกอร์ยิ้มจบ
<laughs> เออ
เออ
อืม
ก็คือไม่ได้ตอบกลับอะไรเขาไป
ไม่รู้จะตอบยังไง
เออ
เออ
พอช่วงเนี้ยลางานเราเยอะเออมันมีเพจปลอมเข้ามาที่เหมือนแบบนำ
นำข้อมูลไปใช
รูปภาพเราข้อมูล้เราไปโปรโมทเว็บพนัน
โอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้หนูลิลลี่ขอฝากนะคะแล้วก็ขอฝากถึงมิจฉาชีพด้วย ทุกคนทำ เข้าใจแหละว่าการเป็นมิจฉาชีพมันหาเงินได้ยากแต่มันทำให้ผู้บริสุทธิ์เดือดร้อนนะคุณน่ะไม่ได้โดนตำรวจจับแต่ฉันเนี่ยที่อยู่ตรงนี้จะโดนตำรวจเล่นงานเอาหยุดได้แล้วฉันอุตส่าห์มาอยู่ตรงนี้ได้ให้ฉันได้ทำมาหากินหนูไม่เคยไปรับเว็บพนันหรือดูหมิ่นเบื้องสูงหรือ ด่าใครหรือไปโกงใครหนูไม่หนูจะไม่รับงานนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยทุกคนทั้งในประเทศและนอกประเทศอย่าไปหลงเชื่อนะคะเพจปลอมเพจปลอมพวกนี้อะค่ะที่มันหลอกให้เล่นการพนันอะไรเงี้ยหนูไม่รับนะคะ
มันเยอะแค่ไหนลิลลี่สำหรับเพจปลอมที่เอาไปโปรโมทเว็บพนันนะตอนนี้ที่เจอมันมีมันมีแค่ไหน
โอ้ย เป็นร้อยร้อยเลยค่ะเป็นร้อยร้อยเพจเลยค่ะเพจปลอม TikTok ปลอมอะไรอย่างเงี้ยเป็นร้อยร้อยเพจเลยค่ะ อ่าวันที่สี่นี้หนูจะไปอ่าเขาเรียกอะไรแจ้งความ
ไปไปปรึกษาทนายกุ้งก่อนใช่ปะ
เออ ไปปรึกษาทนายกุ้งยัง
ใช่เนี่ยก็หนูปรึกษาทนายกุ้งแล้วแล้วก็ทนายกุ้งจะพาไปอะไรปอทเหรอ
ปอท
เออใช่ปอท
อ่า
ไปไปไป ไปไปพูดว่าเราโดนเพจปลอม
เออจริงๆจริงๆแล้วเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเนียนมากกับเพจจริงเรากับอ่าเพจปลอมในการทั้งใช้รูปใช้ชื่อ
เออ
ไม่เนียนเลยคือมันเนียนเลยทั้งรูปรูปหนูปัจจุบัน
เออ
ทั้งหมด
เออ
แล้วก็เบอร์โทรของผู้จัดการ
เออ
เป๊ะเลยค่ะ
คือ
เอาเหมือนกันเลย
เป๊ะเป๊ะเลย
เออมันจริงๆมันมีคนที่แบบไปหลงเชื่อแล้วเป็นผู้เสียหายที่เหมือนแบบ
ทักมาหาเราไหมเออ
เออหรืออะไรอย่างนี้แล้วเขาเสียหายจากการแบบ
มันมีหนู มีมีคนบอกว่าลิลลี่ทำไมแบบเขาไปลงทุนแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ทักเฟซบุ๊กมาหาหนูบอกว่าเนี่ยทำไมอ่ะฉันเชื่อเธออ่ะเธอทำให้อ่าฉันเสียเงินอ่ะเออเขาไปเล่นเว็บพนันอะไรแปดแปดแปดอะไรเขาอ่ะ
เออไม่ต้องเดี๋ยวจะไปโปรโมทให้เขา
เออแล้วหนูไม่รู้เรื่องแม่สวัสดีค่ะ
เออ
เออ
อืม
ก็คืออยากจะบอกทุกคนไว้อ่ะเฟซเฟซเฟซจริงดูได้จากอะไรดูได้จากอะไร
เฟซจริงเราชื่ออะไรเออดูได้จากอะไร
เออข้อสังเกต
เฟซเพจจริงของหนูจะมีแค่หนึ่งเพจจริงหนึ่ง Facebook จริงสอง
อืม
TikTok ช่องจริง
อืม
ก็คือช่อง TikTok ลิลลี่เหงียนหนึ่งกับลิลลี่เหงียนสองแล้วต่อไปอาจจะมีสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม อืม
เพื่อสินค้าค่ะเอ
เออ
อ แล้วก็อ่าช่องแล้วก็ ไอ จี หนึ่งแล้วก็อยากจะบอกว่า ช่องจริงๆมีแค่ L I L L Y N A L I L L Y ครับ
เออก็คืออยากให้ทุกคนสังเกตให้ดี
ใช่ สังเกตให้ดีถ้าเกิด กดเข้าไปแล้วไม่มีไม่มีแบบเว็บการพนันอะไรอย่างนั้นน่าน่าจะเป็นของหนูจริงๆเอออะไร
เออ TikTok ช่องจริงมีคนตามเท่าไหร่ให้สังเกตง่ายๆหกแสน
ติ๊ก TikTok ช่องจริงมีคนตามประมาณหกเจ็ดแสนค่ะ แล้วก็ช่องสำรองมีคนตาม ถึงร้อยยัง
ร้อยอะไรหกหมื่นเจ็ดหมื่น
อ๋อ
หลักหมื่นแล้ว
หลักหมื่น
เออทางหลักหมื่นค่ะ
เออ
เออ
แล้วเฟซบุ๊กล่ะเพจจริงคนตามประมาณเท่าไหร่หลักแสนขึ้น
ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออเราก็ต้องไม่
หนูไม่รู้อ่ะ
สองแสน
เราก็ต้องไม่โปรโมทเว็บพนัน
เออ
ใช่ หนูไม่โปรโมทเว็บพนันอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ถ้าจะโปรโมทหนูโปรโมทร้านปลาร้ามาซื้อปลาร้าหนูได้ค่ะ อร่อยปากแล้วอิ่มร้องแล้วก็แซ่บเวอร์
เออเห็นว่าเดี๋ยวจะไป
เออ
ให้กำลังใจร่วมให้กำลังใจพี่ลูกหมีที่ศาล
ใช่ใช่ใช่ถ้าหนูว่าง เราขึ้นเรือเดียวกัน
เออขึ้นอะไร
เราขึ้น
ขึ้นอะไร
ขึ้นอะไร
เรือ
ขึ้นอะไร
ขึ้นเรือเดียวกันนะ
ลง
เรา เหรอถูกไหม
ลงเรือลำเดียวกัน
เออลงเรือ ลงเรือลำเดียวกัน เออ
ใช่ ลงเรือลำเดียวกัน
เออ
เราจะพายเรือไปออกไปด้วยกัน
เออ
เออ
ค่ะ
พี่พี่ลูกหมีจะไปไหนนะครับวัน
อะไรนะ
เราจะไปให้กำลังใจพี่ลูกหมีที่ไหน
อ่าเราหนูจำไม่ได้ที่ไหนนะ ที่ศาลที่ศาลเพราะว่า น่าจะไปพูดเกี่ยวกับโดนคดีดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นในเรื่องของการยื่นฟ้องแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็ต้องรอคิวหนูด้วยคิวหนูคิวหนูก็น่าจะโดนเร็วๆนี้แหละ
เออ พี่แต่พี่ลูกหมีจะไปยื่นฟ้องใครคือให้ฝากติดตามเนาะแต่เดี๋ยวเราจะไปร่วมให้กำลังใจ
ใช่ หนูจะไปร่วมให้กำลังใจ เพราะว่าพี่ลูกหมีก็ให้กำลังใจหนู หนูก็ให้กำลังใจพี่ลูกหมี เพราะว่าพวกเราก็มีหัวอกเดียวกันน่ะ
เออ
ก็รอพี่เขาบอกว่าเป็นหนี้ก็ต้องคืนก็ยังไม่คืนสักที
เออ
เออ
อ่ะโอเคเนาะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะฝาก
อ่า หนูลิลลี่อยากฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคน เจ้าหันบ่ฮักข่อยบ่เป็นหยังแต่อย่าไล่ข่อยออกนอกประเทศเลย เจ้าจะให้ข่อยไปใส่ข่อยข่อยเติบใหญ่อยู่แผ่นดินไทยเด้ยังยังบ่ได้ตอบแทนพระคุณแด่แผ่นดินไทยข่อยนี่ฮักพระเจ้าอยู่หัวหลายเด้ข่อยฮักคนไทยทุกคน
เขาเขาเขา
แล้วอีกอย่างข่อยนี่บ่เคยไปหลอกลวงไผบ่เคยเอาเปรียบผู้ใด เจ้าหันให้โอกาสข่อยได้เด้อขอข่อยนี่จะขอให้เจ้า มีความสุขทุกเมื่อ มีความสุขเหมือนหนูลิลลี่ ตอนนี้หนูลิลลี่ก็มีความสุขแล้วแม้ว่า เจ้าบ่ฮักข่อยก็บ่เป็นหยังแต่ว่าฮักหนูลิลลี่เลยเด้อข่อยฮักเจ้า
ทำไมถึงออกมาพูดเรื่องนี้เพราะมันเจ็บกับคำว่าที่โดนด่าว่าอีต่างด้าวใช่ไหม
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บแต่ว่าเผื่อหนูพูดเขาจะได้ฟังเผื่อเขาจะเมตตาหนูไง
เออ
เพราะว่าเอ่อเขาเขาไม่รู้จักหนู เขาไม่รู้จักหนูเขามาว่าหนูหนูไม่โกรธแถมหนูยังมีแต่ความรักความเมตตากลับไปให้เขา เพราะว่าต่อให้หนูจะดียังไง หนูก็ไม่ดีให้ใครทั้งหมดหรอก แม้แม้แต่หนูดีกับคนที่โกงหนูอ่ะเขายังไม่ดีกับหนูเลย แล้วหนูจะสนใจทำไมถูกไหม ขนาดคนที่โกงหนูค่อยก็ยังบบ่บ่เกลียดเขา เพียงแต่ว่าจะไม่อยู่ใกล้เพราะขยะแขยงมาจักกะจีเออ เพราะฉะนั้นเขาคิดตัวเบเบ้ค่อยค่อยกับบ่เป็นอย่าง อืม
เอ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ